ทีดีดีเซเว่นมอมเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารเฮ้ยทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพฤหัสที่ 18 กันยายน คริสตศักราช 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คลับบรูกชนะ AS โมนาโก 4-1 FC โคเปนเฮเกนเสมอ ไบเออร์เลเวอร์คูเซน 2-2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ นาโปลี 2-0 สปอร์ติ้งลิสบอนชนะ ไครัสอัลมาตี้ 4-1 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะกาลาตาซาราย 5-1 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้บาร์เซโลนา 1-2 ผลฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีก โมเดิร์นสปอร์ต FC เสมอ NP 2-2 อิสไมลีแพ้ซามาเล็ก 0-2 พีระมิด FC ชนะมาส FC 1-0 อัลอิติฮัดอเล็กซานเดรีย แพ้คาราบาอิสเมลเลีย SC 0-1 ผลฟุตบอลบัลแกเรียเฟิร์สโปรเฟชชั่นแนลฟุตบอลลีก อาดาคาซารีชนะ CSKA โซเฟีย 1-0 ผลฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีก อัลทาวอนบูเรดา ชนะอัลอิตติฟากดัมนัม 4-1 อัลโคลูดชนะดาแม็ก 2-1 นีโอม SC ชนะอัลอักดูด 1-0 ผลฟุตบอลคูเวตพรีเมียร์ลีก คาสมาเสมอ อัลทาดามอน ฟาวานิยา 0-0 อัลชาบับ อัลมาดีเสมอ อัลคาเซียฮาวาลี 1-1 ผลฟุตบอลยูฟ่าเยาวชนลีก FC โคเปนเฮเกน U19 แพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซน U19 0-2 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต U19 ชนะกาลาตาซาราย U19 4-0 คลับบรูก U19 ชนะ AS โมนาโก U19 1-0 แมนเชสเตอร์ซิตี้ U19 ชนะนาโปลี U19 2-0 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด U19 แพ้บาร์เซโลนา U19 2-3 ทรานสนาวา U19 ชนะไวกิงเกอร์กูต้า U19 1-0 ผลฟุตบอลรัสเซียคัพ CSKA มอสโกเสมอ บาลติกา คาลินินกราด 1-1 สปาร์ตักมอสโก แพ้ รอสตอฟ FK 1-2 ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงรอบคัดเลือก เฟเรนวารอซี่หญิงแพ้ วาเลเรนกาหญิง 1-2 สปอร์ติ้งลิสบอนหญิงแพ้ AS โรม่าหญิง 0-2 ฟอร์ทูน่าฮอลลิงหญิงแพ้ SKN เซนส์โพเทนหญิง 1-2 แอตเลติโกมาดริดหญิงเสมอ BK ฮักเคนหญิง 1-1 FK ออสเตรียเวียนนาหญิงแพ้ปารีส FC หญิง 0-2 อูดฮีเวอร์ลีลูเวนหญิงเสมอ วอสคาโพทาวาหญิง 0-0 เรอัลมาดริดหญิง ชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหญิง 3-0 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิง ชนะบรันหญิง 3-0 ผลฟุตบอลยูเครนคัพ เมตาลุกซาโปริซยา เสมอ ฟินิกซ์มารียูปอล 1-1 บูโควีนาเชอร์นิฟซี ชนะคาร์พาตีลวิฟ 1-0 นีวาเทอร์โนพิล ชนะเอสซีปอลตาวา 3-0 ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีกหญิง มุงยองซัมมูหญิง ชนะฮาวาชอน KSPO หญิง 1-0 ชังกยอง FC หญิง เสมอ คยองจู KHNP หญิง 1-1 เซจอง FC หญิง แพ้ฮุนไดสตรีทเรดแองเจิลหญิง 1-2 ซูวอน FC หญิง แพ้โซล FC หญิง 1-2 ผลฟุตบอลลัตเวียคัพ FK ไลปายาแพ้ริกา FC 0-4 ผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2 เซลังงอร์แพ้แบงคอกยูไนเต็ด 2-4 ไตโปชนะมาคาเธอร์ FC 2-1 คายา FC แพ้เทมพิเนสโรเวอร์ 0-3 ปักกิ่งกัวอันเสมอคองอันฮานอย 2-2 บีจีปทุมยูไนเต็ดแพ้โปฮังสตีลเลอร์ 0-1 เปอร์ซิบบันดุงเสมอไลออนซิตี้เซรอย FC 1-1 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยัคโคเนนแทมเพอรียูไนเต็ดแพ้ OLS อูรู 0-2 ผลฟุตบอลยูฟ่าหญิงยูโรปาคัพรอบคัดเลือก BIIK ชิมเคนหญิง แพ้กราสฮอปเปอร์หญิง 1-3 SK สตวมกาดหญิง แพ้อาแจกหญิง 0-2 ABB ฟอร์มเกสเสมอซาราเยโว 2000 หญิง 2-2 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7 mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่ รายงานฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ด7แม่นะครับ